จากค่าย Autumnia กันเลยครับ
ค่ะ Lady Mac นะคะ จากช่อง Mac Pro Off Channel เราสามารถหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็สแกนนะคะสแกน แล้วก็อย่าลืม subscribe ด้วย เราจะได้เจอกัน โอเคไหมโอเคไหมเราทำคอนเทนต์แนว entertainment เนอะเป็นเรื่องความบันเทิงควบคู่กับความรู้ จริงๆแล้วเป็นคนชอบเล่นเกม ยาว May the light of blessing be the strength you พอละ สบายใจ ร้องเพลงได้นิดหน่อย จริงๆ เป็นคนตลกเล็กน้อย
เขากำลังจะเสิร์ฟน้ำให้เราอยู่นะดูจากทรงละ น้ำกระเจี๊ยบ I love you เฉยเลยอะไรครับ อะไรครับเนี่ย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ
โอ้ มาหรือยังนะ มาแล้ว มาหรือยังนะเอ๊ะมันมองไม่เห็นเลยเลย แป๊บนึงนะครับ โอ้ สักครู่สักครู่แป๊บนึงนะครับทุกคน จ้ะโอเค อุ้ยอ้าวลืมใส่เสื้ออุ้ยขอโทษโป๊เลยขอโทษขอโทษ แย่มากแย่มากออกมาทันทีไม่เรียบร้อยเลย นะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมลีโอจากช่องลีโอเดอะมัชรูนะครับผมเป็นผู้จัดการจากทางค่าย Autumnia นะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่ามาเป็น intro เปิดให้กับเรา ทุกคนในค่ายนะครับนะขอฝากทุกคนในค่ายไว้ด้วยนะครับ Autumnia ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
Hi Hi สวัสดีค่ะ อัญญาค่ะ อัญญาสมิธจากค่าย Autumnia ค่ะ เป็น VTuber คนสวยคนหนึ่งในค่าย Autumnia แล้วค่ะ <laughs> ว่าแต่ อัญญาได้เจอคุณเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะ เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอคะ ถ้างั้นก็ ดีใจที่ได้เจออีกครั้งนะคะ แต่ <laughs> ไม่ว่ายังไงก็ ไม่ยอมให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกันหรอกนะคะ ไหนๆได้เจอกันแล้ว มันคงเป็นพรหมลิขิตแล้วมั้งคะ เพราะฉะนั้น กดติดตามด้วยได้ไหมคะ จะได้มาเจอกันอีกไง อัญญาอยากเจอคุณนะ ได้ไหมคะ เนาะเนาะเนาะ <laughs> ไปมาเจอกับอัญญานะคะ เจอกันในช่องอัญญาซิ ก็ ปกติไลฟ์ไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่พูดคุยค่ะ ก็หวังว่าจะได้คุยกับคุณ นะคะ มาเจออัญญาได้นะ ไปเจอกันค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย My life is brilliant. I don't wanna eat a million. 貴様だって絶対負けない opinion. Come back, epics. Never die like remix. Can't stop me loving myself 'cause I'm so genius. Ay. Be me, be me, just be me. 生まれ変わって don't wanna be me. 誰かのコピーなんてしして生きたいより生きなきゃ no meaning. Cause not to be the lonely one. いつか光出す only one. 枠からはみ出せからから飛び出せ Just the way I am. そういう people I don't care. Some people say I'm wrong. 違う筋 I 誰かの基準じゃない。 Only one is my style. Gonna be where I wanna be. よりも I'm so fabulous, fabulous. I know mama you're so fabulous, fabulous. 見れない様で got me out, got me out. Wanna leave me out, fabulous, fabulous. Never lose yourself to live it. Shout out, na na na, shout out, na na na, shout out, na na na. 誰よりも I'm so fabulous, fabulous. I know mama you're so fabulous, fabulous. So be yourself.
สวัสดีครับผมคัมภีร์โซโลนะครับ VTuber จากครับ ฮะ มัน ธรรมดาไปเหรอทำไมก็เดี๋ยวเปิดปุ๊บเดี๋ยวพอเล่นเดี๋ยวพอคุยไปสักพักใช่ป่ะเดี๋ยวก็เล่นมุกแบบตัดแบบช็อกอะแบบช็อตช็อกแบบ shot feel อะเออเอาฮาไงอะไรนะเล่นเยอะแล้วเล่นไม่ มันเป็นกิมมันเป็น character เป็นกิมมิคเออคือยังไง อยากได้แบบหล่อๆบ้าง โอเค โอเค ได้ รอแป๊บ ช่างแต่งหน้า ชื่อคัมภีร์โซโลนะ เป็น VTuber อยู่ค่าย Autumnia นะครับ เดบิวต์มาได้ 8-9 เดือนแล้วครับ ปกติอยู่ YouTube นะYouTube เนี่ยตามตารางหลักครับ ส่วนผมเนี่ยปกติก็ไป Twitch ด้วย ส่วน Twitch เป็นกองโจรครับแบบเรื่อยเปื่อยส่วนคอนเทนต์เป็นแนวเล่นเกมกับพูดคุยครับ ก็แวะมาหากันได้นะ เราโสดนะ เราโสดมากด้วย แวะมาเจอกันได้นะครับ ได้ปะก็พอได้อยู่นะ เออ ก็โอเคอยู่ หล่อใช้ได้ ใช่ไหมหล่ออยู่ปะหล่อหล่ออ่ะฮะอะไรเอายังไม่คัดเหรอ่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับ unit Shopkeepers ของทาง Autumnia นะน่ารักแล้วก็หล่อเหลาเอาการกันเลยใช่ไหมเนาะ แต่นะสำหรับใครที่สนใจจะไปพบเจอกับ VTuber ของเราบูธเราอยู่ในโซนอนิเมต้านะครับโต๊ะ F14 นะไปสามารถไปพูดคุยกับ VTuber ได้ที่หน้าบูธเลยนะครับส่วนทาง Autumnia ตอนนี้ยังไม่หมดพี่ข้างหลังแป๊บนึงหยุดเดินก่อนแวะมาดูก่อนยังไม่หมดเรามีเซอร์ไพรส์แล้วพูดอย่างนี้มันเซอร์ไพรส์เลยแต่ยังมีต่อนะรอไปฟังรับชมได้เลยถัดไป
อวิซ่าแห่งเรือพาลัส รายงานตัวครับ
Embrace the chaos! Hail Godzilla! หนึ่งสองงานชาน้ำเลี้ยงกำลังจะเริ่มแล้วล่ะค่ะฮะถึงตัวจะเป็นคนแต่จริงๆแล้วเป็นแมว ยอดนักใส่ใจแห่ง Autumnia ไอรินเมา
ปล่อยใจให้สบาย แล้วบอกความปรารถนาของเธอมาสิ เราอยู่ฟังเธอได้ทั้งคืนนั่นแหละ